ก็คือผมนะครับอ้วน Workpoint นะครับในนามของบริษัทต้นสังกัดของน้องก็คือ Bamboo Beach นะครับแล้วก็วันนี้ก็มีแม่เดือนนะครับแล้วก็อ้ายแมนวันนี้นะครับก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับที่เป็นกระแสที่เกิดขึ้นนะครับเป็นข้อเท็จจริงนะครับส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็กำลังอยู่ในระบบของเรื่องของ ทางของคดีความนะครับที่มีการไต่สวนกันแล้วเดี๋ยวจะมีการนำแจ้งเรื่องข้อเท็จจริงให้ทราบนะครับในอีกระยะระยะในเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของต้นสังกัดนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจต้องบอกแบบนี้ว่าเราก็รู้สึกสะเทือนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ เป้าหมายสูงสุดเลยก็คือว่ารู้สึกสงสารน้องสงสารอ้ายแมนนะครับ <laughs> ก็ในส่วนของต้นสังกัดอันนี้เราเสียใจมากที่เรา ทราบนะครับว่าก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจากมีความผิดปกติทางเรื่องของการเงินพอผิดปกติทางเรื่องของการเงินเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ ทาง audit เราก็ทำการตรวจสอบอย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่ามีการไต่สวนนะครับมีการสืบต่างๆเพื่อให้มีพยานหลักฐานได้เพียงพอนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็มีเรื่องราวในการรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับได้ส่งให้เจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เลยจะมาบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าใน next step ต่อไปเราแคร์น้องอ้ายแมนมากนะครับน้องเขาเรียก น้องสะเทือนใจมากนะครับในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือน้องไม่ได้สะเทือนใจในเรื่องของตัวน้องเองเท่านั้นแต่น้องเขาเรียกว่าแคร์ในเรื่องของร้านต่างๆและเรื่องของลูกค้าต่างๆร้านต่างๆที่มีการติดต่อ น้องเข้ามาน้องกลัวว่าพี่ทำไงดีครับถ้าสมมุติว่าบางงานที่รับไว้แล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้ลงคิวไว้เนี่ยมันเกิดการผิดพลาดแล้วน้องจะไม่ได้ขึ้นงานนั้นงานนั้นเดี๋ยวเขาจะเสียหายเดี๋ยวแฟนๆที่ไปรอเขาจะรู้สึกว่าอ้ายแมนไม่ได้ขึ้นอันเนี้ยน้องแคร์ส่วนนี้มากวันนี้เราก็เลยจะมาบอกเรื่องราวว่าใน next step ต่อไปในอดีตก็ว่ากันไป อดีตพนักงานท่านนี้ก็อยู่ในระบบของการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับถูกต้องตามกฎหมายที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็ใน next step ต่อไปเนี่ยเราได้ ดูแลน้องซึ่งจริงๆมันดูแลน้องอย่าง 100% แหละพอเราแล้วก็มีการตรวจพบความผิดพลาดนี้อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ next step ต่อไปเราต้องการบอกว่าร้านต่างๆที่มีการติดต่อน้องเข้ามาแล้วนะครับมีเรื่องของไม่ต้องตกใจนะครับแม่เดือนเดี๋ยวแม่เดือนได้พูดว่าแม่เดือนได้ดูแลแล้วตอนนี้เราประมาณ 90% แล้วที่กำลังไล่เคลียร์ร้านต่างๆนะครับทั้งที่มีการโอนเงินและที่เขาแจ้งว่าโอนเงินและทั้งในเรื่องของการที่ next step ต่อไปในการที่จะรับงานต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามา แถลงข่าวเพื่อให้ได้ทราบทั่วกันเพื่อเป็นการพูดกันง่ายๆก็คือว่าเตือนภัยร้านต่างๆว่าถ้าอยู่ใน เห็นข่าวแล้วนะครับก็สามารถรีเช็คกลับมาได้ที่แม่เดือนเลยเดี๋ยวแม่เดือนจะเป็นผู้ดูแลต่อจากนี้ให้นะครับเราก็แสดงความเสียใจ
แสดงว่าข่าวหลุดที่ออกไปมันคือเรื่องจริงใช่ไหม
ครับเรื่องจริงครับครับแล้วก็ เรื่องจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกรณีที่มีการผิดพลาดทางการเงิน มีการเขาเรียกว่าไม่ถูกต้องตามการโอนเงินระหว่างร้านแล้วก็อดีต ผู้จัดการคนนี้นะครับ
จุดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณกี่เดือนแล้วคะที่เกิดเหตุการณ์นี้
อ๋อจริงๆจุดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเดือนเดียวครับอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เราตรวจสอบได้ทันมากออดิตที่นี่เข้มงวดมากรุนแรงมากแต่ว่าเราได้
มีอะไรที่ผิดสังเกต
ทิ้งระยะเวลาก็เรื่องของการโอนเงินนี่แหละครับ
อ่า
เชิญครับ
ผิดสังเกตก็คือเรื่องของใบเสนอราคาค่ะคือน้องอ่ะมา ไม่มีใบเสนอราคาและแต่ละร้านอ่ะราคาไม่เท่ากันบางร้าน40,000บางร้านก็70,000 90,000นึกออกไหมคะแต่
คือแรงไม่มีมาตรฐานซึ่ง
ใช่
ตามระบบบริษัทเรามีมาตรฐานอยู่แล้ว
มันจะมี rate card ของมันอยู่แล้วค่ะซึ่ง40,000เนี้ยน้อง ได้หลักพันคือจะมีค่าวงก็ปาไปแล้ว20,000กว่าค่ารถตู้12,000 13,000ถึงตัวน้องอ่ะหลักพันซึ่งน้องอ่ะ รับหมดเลยไม่เคยรู้สึกว่าอะไรทั้งสิ้นเพราะเขาบอกก่อนนั้นเขาเคยได้คืนละพันสองพันก่อนที่จะมาเป็นนักร้องอะค่ะไอ้ก่อนที่จะมาเป็นศิลปิน
ก่อนจะไปเป็นไอ้แมนใช้คำนี้ก่อนจะไปเป็นไอ้แมนปลายฟ้าทุกวันนี้
ใช่เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็รู้สึกว่า3-4 พัน5,000ก็โอเคแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเลยก็คือทำงานอย่างเดียวทำงานอย่างเดียวจนเรียกมาคุยอ่ะเขาถึงรู้ว่าอ๋อทำไมราคาเขาไม่รู้ราคาขายตัวเองด้วยนะคะ ปกติแล้วว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามบริษัทอยู่แล้วก็มีใบเสนอราคามีการโอนเงินซึ่งตอนเนี้ยมันไม่มีก็เลยเรียกเขามาคุยอันนี้คือจุดเกิดเหตุเลยค่ะเพิ่งไม่นาน
ใช่ไม่นานนะครับ
อือหือใช่
จริงๆบอกได้ไหมคะว่า rate ราคาตอนนี้ของน้อง
เรทราคาน้องจริงๆแล้วอะค่ะไปพร้อมวงอะ75,000ไม่รวมภาษีไม่รวมเดินทางไม่รวมที่พักไม่รวมอาหารถ้าน้องเคยอยู่มาก่อนคือ rate น้องจริงๆแล้วอะไปเดี่ยวค่ะ50,000ก่อนหน้านั้นนะคะซึ่ง40,000อะเป็นไปไม่ได้เพราะ40,000แล้วว่าค่าวง 20,000 กว่าแล้วอะ
ต้องแบ่งให้วงด้วยนะน้อง
ค่าเดินทางอีกยังไงก็เป็นไปไม่ได้
แล้ว full option 1ชั่วโมงกว่านี่คือแบบ
คือถามร้านค้าทุกคนได้เลยว่าคือได้40,000นี่คือเหมือนแบบได้ฟรีอะเอางี้ดีกว่าค่ะแล้วตัวน้องอะได้หลักพันอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะแค่นั้นเอง
แล้วจริงๆต้องถึงน้องประมาณเท่าไหร่
ก็ต้องเป็นไปตามระบบเลยค่ะคือถึงน้องเนี่ยคือก็ต้องหักก็ตามระบบเลยเขาจะรู้อยู่แล้ว ว่าเป็นยังไงบ้างมันจะมีระบบของการทำงานของบริษัทอยู่ค่ะ
คือน้องจะรู้ระบบส่วนแบ่งแต่ว่าน้องไม่ได้รู้ว่าไป
ใช่ว่าเขาได้เท่านี้
ว่าราคาตั้งเขาเท่าไหร่อันนี้เขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องการเงินอะไรทั้งสิ้นมาวันนี้ว่าแล้วแต่ร้านนี้ให้แล้วแต่ร้านนั้นให้คือเขาคิดไว้แบบนี้เพราะว่าในอดีตเขาเป็นแบบนั้นนะครับ
เขาไม่รู้ ทำงานอย่างเดียว
อย่างน้องแมนความรู้สึกแรกที่รู้ว่ามันเกิดเหตุนี้ขึ้นอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
เชิญครับทีนี้เชิญน้องแมน
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันครับ ในใจก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงด้วย แต่เท่าที่ตัวเองได้รับรู้ข่าวสารมาก็จะเป็นความรู้สึกเดียวกันนะครับว่า ผมก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่อง อื่นๆเลยนอกจากบนเวทีเลยอันนี้คือความจริงมากๆแล้วก็ พอรู้ว่า ตัวเลขอะไรจะเป็นยังไงเราก็คิดแค่ว่า ทุกวันนี้มันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆในจุดที่ผมเคยไปเล่นกีตาร์ตามร้านอาหารต่างๆได้รับค่าแรงหลักร้อยนะครับหลักร้อยต่อคืนแต่ทุกวันนี้เรามีค่าแรงที่ได้รับเพิ่มมากขึ้น อีกอย่างเรามีเงินทิปหน้าเวทีที่มันเพิ่มขึ้นคำว่าใช้เงินทิปเนี่ยอาจจะฟังดูแบบ เลวร้ายหน่อยเนาะแต่ในความรู้สึกของผมก็คือ มันโอเคมากๆมันดีมากๆแล้วเราสามารถดูแลคนรอบข้างเราได้ด้วยอันนี้คือจุดที่หลายคนเป็นห่วงแต่ผมไม่อยากให้เป็นห่วงเพราะว่า อย่างน้อยเงินทิปมันก็โอเคพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ตัวเองได้อะไรเงี้ยครับส่วนเรื่องรายละเอียดตัวเลขอะไรต่างๆอันนี้ผมไม่ได้โฟกัสเลย แล้วก็มันอาจจะเลวร้ายกว่านี้ถ้าผมตัวคนเดียว ใช่ครับก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Workpoint มากที่มาดูแลในเรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องรายละเอียดต่างๆครับ
แต่เห็นว่าในข่าวที่ออกไปเงินทิปที่เราได้เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้คนเดียว
ครับ
เราแจกให้น้องๆในวงด้วยมันพอเหรอคะกับรายได้ที่เราได้หลักพันแล้วเราก็ต้องมาใช้เงินทิปด้วยอะ
เงินทิป ก็จะเฉลี่ยเป็นวันไปครับว่าทำวันนี้ได้เยอะมาก ก็จะถามน้องๆในวงว่ามีอะไรชำรุดอะไรไหมอะไรเงี้ยครับก็จะใช้ในส่วนนี้มากกว่า
ไปออกงานต่อครั้งเราได้ทั้งหมดประมาณกี่บาท
แต่นะหลักพัน
อืม แล้วแต่ครับ
3 4 พัน 2,000
ได้ครับ
น้อยสุดเท่าไหร่คะ
และ
น้อยสุดแล้วครับน้อยสุดก็น่าจะ2-3 พันนี่แหละครับใช่ครับ
รวมกับค่าตัวที่เราได้หลักพันด้วย
ก็นี่คือค่าตัวแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
ค่าตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นี่
2,000
ใช่ค่ะ ใช่
เราไม่เอะใจเหรอครับแม่ว่าทำไมเราถึงได้ค่าตัว2,000
มันเอ็นนิดๆนะครับแต่เราไม่ได้แบบคิดว่าอุ้ย
ไม่ได้โฟกัส
ต้องได้เยอะกว่านี้สิเราไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนะครับก็แค่คิดครับว่าอุ้ยค่าใช้จ่ายเราเยอะ แล้วก็ คือมันมีทั้งค่าเดินทางค่าอะไรเราคิดไปอย่างนี้มากกว่าเราก็เลยตัดจุดโฟกัสนี้ไปเลย
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้มีโอกาสได้คุยกับทางผู้จัดการคนเก่าไหมคะว่าแบบ ทำไปเพราะอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ถามรายละเอียดเลยครับผมก็แค่บอกในมุม ของมุมน้องชายคนหนึ่งเพราะว่าเอาจริงๆคือผมได้รับการดูแลจากเขาดีมากนะครับ ไม่ว่าจะ การ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาดูแลดีมาก แล้วก็ จนทำให้เรารู้สึกว่าเราอุ่นใจที่มีคนดูแลในเรื่องนี้
ก็รักเขาค่ะ
รักเลยแหละครับรักเลยแหละครับ
อืมก็รักเขา
ส่วนเรื่องอื่นๆก็นั่นแหละมันเกิดเพราะความไว้ใจความรักของเราด้วย ใช่ครับแต่พอในมุมที่ต้องมาพูดกันเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดถึงว่าเอ้ยเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรยังไงก็พูดในมุมของน้องชายว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ ถ้าในฐานะน้องชายผมรักพี่มากอะไรประมาณนี้ก็จะพูดใน ประมาณนี้มากกว่าที่พูดกัน
คิดไหมว่าวันหนึ่งชีวิตของแมนที่แบบกำลังก้าวเข้าสู่วงการกำลังจะเป็นแบบเป็นดาวดวงใหม่ของวงการจะต้องมาเจอเหตุการณ์ที่มันแบบร้ายแรงหรือกระทบจิตใจของเราขนาดนี้
ครับ ก็มีพี่ๆศิลปินที่เขาแนะนำว่าเดี๋ยวจะมีสักวันที่ต้องเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งสักเหตุการณ์หนึ่งเงี้ยครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้แล้วก็จะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ในช่วงที่มัน ก็ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นของผมด้วยอย่างเงี้ยครับ
ไว
มันเร็วมากมันเร็วมากแต่พอมันเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นความโชคดีมากๆ ที่ผมไม่ได้ตัวคนเดียวอันนี้ต้องขอย้ำคำนี้บ่อยนะเพราะว่า ก็ต้องขอบคุณ ทางบริษัท Workpoint จริงๆครับที่มีคนมาช่วยดูแลในเรื่องนี้เพราะถ้าไม่มีใครเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเลวร้ายกว่านี้มากบางทีอาจจะกระทบถึงร้าน
อืม
ถึงต้นทางที่
อืม
เขา
เขาจ้าง
จ้างเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟน
เพราะเราไม่สามารถ control ได้แน่นอนถ้าตัวคนเดียวครับ
อย่างร้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะมีติดต่อมาบ้างไหมครับพอทราบข่าวทราบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องเป็นพี่เดือน
ใช่ค่ะก็มีติดต่อมาค่ะก็ส่วนมากก็มีติดต่อมาก็คือเหมือนได้เงินมัดจำไปหมดแล้ววางไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็ต้องไปนะคะด้วยราคา40,000น้องก็ต้องไปเพราะรับผิดชอบอยู่แล้วใช่แต่เนี่ยร้านก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโอเคข้างหน้าก็คือราคานี้ไม่ได้แล้วคือที่ผ่านมาเขาก็เอ๊ะแหละว่าทำไมมันถูกจังอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสียหายเยอะไหมคะกับ rate ที่แบบ ต่ำกว่า
ใช่
เยอะ
ที่จ้างกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ย
รวมแล้วเป็นมูลค่าเท่าไหร่ได้
บอกมูลค่าไม่ได้เป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายเขาอะค่ะบอกมูลค่าไม่ได้
เดี๋ยวเขาขออนุญาตไล่เรียงเรื่องของบัญชีอีกหนึ่งทีเขากำลัง
ใช่เขากำลังดำเนินคดี จะ
ดำเนินการตรวจสอบอยู่นะครับ
เป็นเรื่องใช่
ใกล้เคียงกับตัวเลขที่มีข่าวหลุดออกมาไหม
ก็
ก็ตามก็ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นเลยค่ะ
ประมาณ
ในระยะเวลา1
ครับ
เดือน
นะครับ
คือเขารับงานล่วงหน้าไปหมดแล้วไงคะเงินเดือนนั้นนะคะ
มัน ตอนนี้ไปถึงเมษา
ปีหน้าไปหมดแล้วจะ
แล้วนะครับของไอแมน
คิวน้องอาจจะเต็มไปหมดแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ วความผิดปกติของการเงินคือ ช่วงปลายสิงหาพอไอแมนขึ้นคิวปุ๊บชัดแค่นั้นเลยไม่ต้องสืบอะไรเลยพอคิวที่ขึ้นที่น้องขึ้นบอร์ดปุ๊บเราไล่เช็คกับ audit เท่านั้นเองสมมุติว่าจำนวนงาน10งาน quotation มา2งานหรือ3งานมันบิงโกแล้วมันไม่ต้องสืบตรงอื่นแค่ว่าไล่เลียงหาว่าเส้นทางนั้นมันไปทางไหนก็ตอนนี้ได้ audit ทั้งหมดได้ส่งไปดำเนินคดีในการสืบหาและเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยครับมันชัดเจนมากถึงขั้นนั้นเลย
ทางผู้จัดการคนเก่าสามารถตอบได้ไหมคะเส้นทางการเงินว่าแบบ
เอ่อ
ไปยังไงใดๆอะไร
สามารถแจกแจงราย
เขาไม่
อย่างเงี้ย
ละเอียดได้
ตอบค่ะคุยกับเขาแล้วเขาไม่ตอบอะไรเลยเขาไม่พูดอะไรเลย
แมนค่ะเขาย้อนกลับไปนิดนึงในช่วงจังหวะที่เราได้ค่าแรง
ครับ
ค่าตัวเนี่ย2-3 พันเรารู้คนเดียวหรือว่าเพื่อนในวงก็รับรู้ปัญหานี้ด้วย
ส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้คืออย่างนี้ค่ะคือน้องอ่ะ
ไม่รู้นะครับ
บ้านนี้คนดีมากบ้านนี้คนดี
คือ อย่างนี้ค่ะคือผู้จัดการคนเก่าเขาก็จะแบบว่า วงเขาก็จ่ายวงไปเลยก้อนหนึ่ง
เขาแจก
ได้
จ่ายค่ารถตู้ไปเลยก้อนหนึ่งที่เหลือกี่พันก็ให้น้องนึกออกไหมคะอย่างเช่นวันนี้เดินทางไปไกลหน่อยหนึ่งค่ารถตู้12,000ก็จ่ายไป12,000ค่าวง20,000กว่าก็จ่ายไป20,000กว่าบางทีรถตู้20,000ก็มีเพราะมันไกลข้ามภาคกับไม่ได้ข้ามจังหวัด
หรือบางทีจ่ายรถตู้แล้วปุ๊บก็ไม่มีเงินให้ว
แล้วน้องอ่ะ
งน้องก็เป็นเอาเงินตัวเองให้วงต่ออะไรแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้
แล้วน้องก็คือเท่าไหร่ก็คือเท่ากันเหมือนที่เขาพูดแล้วค่ะว่าก่อนนั้นก็ได้เป็นร้อยนี่พอได้เป็นพันเขาก็รู้สึกว่าดีแล้วคือที่เรียกมาคุยวันนั้นอ่ะเขาก็ยังไม่รู้เรื่องนะเขาไม่ได้เชื่อนะคะวันนั้นอ่ะเขาขอดู
อืม
ใบทั้งหมดที่ทำมาตามแบบ Excel ว่าร้านไหนราคาเท่าไหร่เขาไม่เชื่อ พอเขาดูอ่ะจริงเขาน้ำตาคลอเลยนะบางถามว่าแบบหนูจะร้องไห้ใช่ไหมอ่ะคือเราก็ไม่อยากถ้าร้องเราก็ร้องด้วยกันนั่นแหละเขาก็แบบน้ำตาคลอเบ้าเลยเขาไม่คิดว่าเขาราคาเขาคือ40,000 35,000 20,000ก็มีเขาไม่คิดเลย
แมนวินาทีที่เราเห็นใบจากพี่เขาอะค่ะตอนนั้นความรู้สึกมันยังไงบ้าง
อ่า
ก็ตกใจครับตกใจ ตกใจแล้วตัวเลขใน ใกล้ๆกันอ่ะคือราคามันก็ไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ไม่เท่ากันเหมือนที่บอกราคามันไม่เท่ากัน
อะไรเงี้ยครับ ครับก็จะมี เอ๊ะในใจว่าสรุปราคามาตรฐานเราเท่าไหร่
ค่ะอืม
อะไรเงี้ยมากกว่าครับ
แล้วจริงๆตัวแมนเองเนาะพี่ขอย้อนกลับไปในช่วงที่เรายังไม่ได้เป็นนักร้องเนาะ
ครับ
อืม
อนาคตของเราคือทำงานเพื่อหาเงินไปใช้หนี้ครอบครัวแต่วันเนี้ยเราต้องมาเจอแบบกับเหตุการณ์ที่มันทำกระทบกระเทือนจิตใจเราอะ
อืม
ครับ
มันย้อนกลับไปถึงความรู้สึกนั้นไหมที่เราต้องฝ่าฟันมาถึงตรงเนี้ยลูก
ผมว่ามันเป็นพลังบวกด้วยซ้ำครับเพราะว่า ถึงแม้ผมเชื่อว่าหลายหลายคนที่กำลังรับชมตอนนี้เขาทราบข่าวมาสักพักแล้ว แต่หน้าเวทีก็ยังเหมือนเดิม
อืม
คนก็ยังไปให้กำลังใจผม มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ จากที่เคยเล่นคอนเสิร์ตมาผมเชื่อว่ามันเป็นผลบวกกับตัวเอง ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นแล้วเราจะ เรารู้เราจะได้รับรู้ว่า มีคนรักเรามากขนาดนี้ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นผลดีมากกว่าไม่ค่อยคิดในเรื่องที่มัน สร้างพลังงานลบให้กับตัวเองสักเท่าไหร่ครับ
ขอถามนิดนึงค่ะผู้จัดการคนนี้หมายถึงว่าเป็นผู้จัดการที่ดูแลน้องแมนมาอยู่แล้ว ก่อนหน้าที่จะมาอยู่ค่ายไหมคะหรือว่าเป็นผู้จัดการ
ไม่
เป็นทางค่าย
ที่ทางค่ายจัดหาให้
ก็คือตั้งแต่น้องเนี่ยตั้งแต่ไมทองคำเนาะ
ย้ายมาอยู่
ครับ
ตั้งแต่ไมทองน้องมาอยู่กับเราตั้งแต่ไมทองคำน้องมาแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็นไมหมดหนี้
ครับ
นะครับก็คือพอช่วงไมหมดหนี้ที่จบลงจากเวทีแล้วเนี่ยเราก็ได้หา ผู้จัดการเนี่ยมาดูแลน้องดังนั้นคนนี้เรียกได้ว่าเป็นคนแรกของน้องคืออยู่กันมาตั้งแต่จบจากไมหมดหนี้แล้วก็ดูแลน้องมาเรื่อยๆแล้วน้องเป็นคนดีนะครับน้องเป็นคนดีมากน้องอัธยาศัยดีทุกอย่างคือมันไม่มีจุดที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้เลยอ่ะอารมณ์นั้น
ถือว่าเป็นผู้ตัดสายสะดือไหมผู้จัดการคนนี้
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรก
อืม ไม่ยัง
ก
อืม็
เป็นเขาเรียกว่าอยู่ใกล้ชิด
มี
ครับ
เยอะกว่าคนอื่น
ใกล้ชิดมากที่สุด
ยังไม่ถึงขั้นตัดสายสะดือยังไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขั้นแต่ใส่สะดือ
นี่ตัดสายสะดืออยู่นี่ค่ะ
<laughs> คนใส่สะดือคนนี้ก่อน
ภาษาคือคนนี้
ใช่ถามเขาได้
พอจบ จากไมหมดนี่นะจะมาหา
ถามเขาได้
ใช่ครับ
คนนี้ก่อนคนนี้แต่ใส่สะดือ
ใช่ แต่แต่จะเป็นคนที่ใกล้ชิดมากที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะถามได้
ไม่ใช่
ครับ
เพราะอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน
มากที่สุด
ครับ
ตลอดกับน้องอีกคน
แล้วมีอะไรคุยด้วยกันทุกเรื่องไหมครับกับ
เกือบทุกเรื่องครับเกือบทุกเรื่องยกเว้นเรื่อง เนี่ยแหละเรื่องเงินเรื่องอะไรผมก็ไม่คุย
เราไม่เอะใจถามเขาว่าพี่ทำไม
เรา
เออพี่มัน 2,000อะไรอย่างเงี้ย
ผมถึง ทำไมมัน ถึงผมแค่นี้เราไม่เอะใจถาม
เอาจริงก็เคยถามว่าเอองานนี้เราจะไปไหนรับเท่าไหร่อะไรคร่าวๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ไม่ได้คุยว่า statement อะไรจะเป็นยังไงรายละเอียดต้องแบ่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่รู้
ใช่แต่เขาจะแจกแจงค่าใช้จ่ายว่า อ่ะเราค่ารถเท่านี้ค่าวงเท่านี้เราจะรับรู้แค่นี้แต่เข้าเราเท่าไหร่ก็อันนี้ไม่ได้คุยเท่านั้นเลย
เท่านั้น ก็เท่านั้น
ใช่ครับ
แต่ อ่ะพี่นุ่นเลยพูดเลย
ค่ะ
ถามในฐานะของบริษัทหมายถึงว่าแต่บริษัทรู้ว่าน้องอะเท่าไหร่กับแล้วก็ผู้จัดการก็รู้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
หมายถึง
เรทของน้องอะ
ใช่ครับใช่ครับ
รู้อยู่แล้วค่ะน้องจะมี rate
เป็นตกลงเป็น job description ที่ชัดเจนมากน้องมี
น้องจะมี rate card อยู่แล้ว
rate card ของเขาอยู่
ใช่
อดีตผู้จัดการคนนี้มี rate card อยู่แล้วแล้วก็ทำแบบนี้ มี rate card ปกติตั้งแต่แรกเริ่มต้นมาแล้วก็พบความผิดปกติเมื่อประมาณเนี่ยครับไปเดือนสิงหาเนี่ยดันผิดปกติในเรื่องนี้พอผิดปุ๊บเราเอ๊ะเลยว่าเอ๊ะทำไมมันหายไปมันเวิ้งมัน
ไม่หรอกค่ะ
ช่วงจังหวะนั้นเลย
หมายถึงว่าที่ผ่าน มาเป็นปกติ
ถูกต้องเป็นปกติ
ไม่มา
ใช่ใช่
ใช่แต่คือมันจะมีปัญหาคือว่าทำไมมันไม่มีใบ quotation
อืม
ปกติแล้วในนามบริษัทคือไม่สามารถพนักงานไม่สามารถรับเงินจากลูกค้าได้
อืม ใช่อันนี้เป็นกฎเป็น
ต้องผ่านบริษัทเท่านั้น
job description
คือทุกคนจะรู้หมดแล้วค่ะแค่นั้นเองเลยแต่นี่มาพอไม่ผ่านปุ๊บแล้วตังค์มันหายไปไหนตังค์มันไปยังไงคือเขาก็รับส่วนตัวหมดเลย
ของ ผู้จัดการอยู่แล้ว
อดีตผู้จัดการยอมรับกับข้อมูลสิ่งที่
ตอนแรกที่คุยกันนะเขาไม่ยอมรับเขาบอกว่าผ่านบริษัทน้องรับเงินจากบริษัทเราก็ไปถามอีกทีนึงก็คือสุดท้ายคือเขาไม่ยอมรับอะค่ะยังไงเขาก็ไม่ยอมรับพอถึงปุ๊บเขาก็นิ่งเขาก็เงียบเขาก็ไม่พูดอะไรต่อเมื่อเราทำอะไรเขาไม่ได้ก็ต้องให้น้องโพสต์ว่าใครมีปัญหาต้องโทรมาที่เบอร์นี้ ID ไลน์อันนี้ถึงได้แบบ
ใช่
ทุกอย่างคือมาเป็นร้อยๆเลย
ไปจบที่สถานีไหมคะไปจบสถานี
คะ
ใช่ครับ
ตำรวจ
ก็
ก็เป็นเรื่องของ
เป็น2ระบบระบบแรกก็คือเนื่องจากเป็นพนักงานที่เราจ้างมาอันนี้เราต้องยอมรับผิดตรงนี้ก็ทาง
ยอมรับ
HR กับฝ่ายกฎหมายเราก็ได้มีการไต่สวนในเบื้องต้นแล้วก็นำส่งดำเนินคดีตอนนี้ก็อยู่ในระบบของการดำเนินคดี
ระบบใช่ อืม
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการประกาศสิ้นสุดสภาพ
ใช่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 ค่ะ
ใช่ครับ จริงๆจริงๆสิ้นสุดไปเมื่อตั้งแต่ย้อนไปเมื่อประมาณสัปดาห์
ตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
สองสัปดาห์ที่แล้วแหละ สิ้นสุดตั้งแต่วันนั้นแต่ว่าเราไม่อยากให้เป็นข่าวมากเพราะเรากลัวงี้ครับที่บอกก็คือกลัวร้านต่างๆเดี๋ยวพอดีว่า connection อยู่กับน้องเขาทั้งหมดพูดกันง่ายๆคือถ้าเขารู้แล้วว่าเขาผิดเขาเอามือถือโยนลงน้ำผมจบเลยน้องเป็นศูนย์นี้ทัวร์ลงมหาศาลเรา take care น้องกับเรา take care ร้านดังนั้นเราค่อยๆค่อยๆเก็บเพื่อจะเราจะได้เคลียร์กับทุกร้านได้อย่างแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นอย่างเงี้ยครับ
ถามไอ้แม่นิดนึงค่ะพอเกิดเหตุการณ์เนี้ยคนที่ออกมา take action เร็วที่สุดก็คือพี่ก้องห้วยไร่ มีการแชร์ข่าวแล้วก็แท็กถามเลยอะไรเงี้ย
อืม หลายคนอยู่นะ
ก็ตามจริงก็หลายคนอยู่ครับในช่วงเวลาใกล้ๆกันเลย
เออ
ครับก็จะมีพี่ก้องพี่เบิ้ลโอ้เยอะเยอะครับพี่ๆศิลปินก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะ
ซึ่งเขาออกตัวแทนเราแรงมาก
<laughs> เขาน่าจะ ด้วย
สน
ด้วยสไตล์
ความ
สนิทรักกัน
<laughs> ความสนิทด้วยครับ
รักกันสนิทกัน
ใช่แล้วเขาไม่คิดว่าจะเจอกับเราเร็วขนาดนี้ ครับ
มีการพูดคุยหลังบ้านไหมครับกับพี่ก้องกับพี่เบิร์ด
ส่วนมากจะให้กำลังใจมากกว่าครับให้กำลังใจทำไม เรื่องใหญ่แบบนี้ทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นอย่างนี้มากกว่าครับ
แล้วก็เห็นในคลิปล่าสุดแฟนๆถ่ายมาตอนที่เราขึ้นคอนเสิร์ตล่าสุด
ครับ
เหมือนเรากั้นใจร้องเพลงด้วยตาก็แดงด้วยจะร้องไห้ด้วยอันนั้นมันความรู้สึกยังไงบ้าง
อืม อ๋อ ก็มีครับแต่ตามจริงอ่ะเป็นตั้งแต่คอนเสิร์ตแรกเลยครับมันเป็นความประทับใจมากกว่า ท้ายคอนเสิร์ตผมจะมีช่วงที่เขาเรียกว่าทะเลดาว
อืม
ที่ให้ทุกคนสาดแฟลชมือถืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่คิดว่าคนทั้งร้านเขาจะร่วมใจส่ง พลังอะไรแบบนี้มาให้เราอะไรมันจะเป็นความรู้สึกที่ซึ้งซึ้งมากกว่าใช่แต่มันก็มองได้หลายมุมเนาะ อาจจะเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยที่เขาอาจจะมองแล้วว่า เราเศร้าอะไรหรือเปล่าแต่ความจริงไม่ได้เศร้าเลยครับแค่เราประทับใจเราซึ้งใจมากกว่าที่มีคนมาให้กำลังใจเยอะ
ท้อไหมคะ
อะไรนะครับ
ท้อไหม
ไม่ท้อนะครับนะ ผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้ก็ มีงานทุกวันเหมือนตอนที่ผมไปเล่นร้านเหล้าร้านอะไรเงี้ยแต่ร้านเหล้ามันเหนื่อยกว่าด้วยซ้ำแล้วก็ร้านเหล้ามันเป็นช่วงที่มันกำลังฝันแล้วความฝันมันเยอะมากแต่มันไม่สำเร็จสักทีแต่ตอนนี้มันสำเร็จแล้วมันได้ทำจริงแล้ว มันมีแค่เพลียมีแค่เหนื่อยแต่มันไม่ท้อหรอก มันพร้อมทุกอย่างเลยตอนนี้พร้อมทุกอย่าง
อยากบอกอะไรกับแฟนๆนะเพราะว่าพอเกิดเรื่องเนี้ยแฟนๆเขามาโอบกอด
ครับพี่หนุ่ย
เรามาก
ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆทุกคนที่ อยู่ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ตอนที่ยังไม่เป็นอ้ายแมนในทุกวันนี้นะครับ ยังเป็นอ้ายแมนในเวอร์ชั่น ไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ผมคิดว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วแล้วสัญญาว่า จะทำให้ดีมากกว่านี้แน่นอนครับในทุกๆคอนเสิร์ตก็ ผมเกินร้อยในทุกคอนเสิร์ตแน่นอนนะครับแล้วก็ สัญญาว่า จะสร้างแต่รอยยิ้มสร้างแต่ความสุขให้กับแฟนๆทุกๆคนครับ
คุณเนยให้กำลังใจยังไงบ้างคะคุณเนย
เชื่อ
คุณเนยคุณเนย
คุณเนย เขาก็ตามจริงเขาให้ทุกวันนั่นแหละครับให้ทุกวัน
เราอะให้ทุกวันคุณเนยก็น่ารัก
อันนี้เล่าหรือว่าขิงคะ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องเขินหรอกลูก
เขาเป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดครับเขาเข้าใจมาตลอด
ใช่
ทุกอย่างก็เหมือนที่บอกนะครับถ้า คือเขาเป็นทุกอย่างสำหรับผมแล้วถ้าเขาจับไมค์ร้องบนเวทีได้อันนั้นก็คือเขาทำทุกอย่างแทนผมแล้ว ครับ
อ่ะแป๊บหนึ่งเนาะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยไลฟ์สดแถลงข่าวอดีตผู้จัดการน่าจะกำลังชมอยู่อยากให้เราฝาก
ครับ ครับ
อะไรถึงพี่เขาหน่อย
เขาขอบคุณ
ก็ต้องขอบคุณในการดูแลที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ขาดอะไรไปจากเขาเลย
อืม อืม
ในทุกๆอย่างเสื้อผ้าหน้าผมอาหารการกิน
อืม
ที่พักอาศัย ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมขาดแคลนอะไรตรงนี้ไปเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแม้แต่ครั้งเดียวจริงส่วนเรื่องอื่นๆก็คงจะไม่ใช่หน้าที่ของน้องชายคนนี้ที่ต้องคุยกัน แต่ถ้าในเรื่องอื่นๆเราสามารถคุยกันได้ในมุมของพี่ชายแล้วก็น้องชายเราจะคุยกันแบบนี้มากกว่าก็ยังยืนยันว่าผมก็ยังรักเขาเหมือนเดิมเหมือนพี่ชายเหมือนเดิมครับ
ไม่โกรธไม่เกลียดไม่แค้น
ไม่เลยครับไม่เลยไม่
เรียนบอกผม
บ่เครียดบ่ขม
บ่เขียดบ่ขมบ่จมอีหยัง
ของบจมเอียง
เพราะระหว่างทางมีความสุขมากๆครับ
เอ้ยเลิศ
ครับ
ในนามของค่ายกับคุณแม่จะดำเนินคดีถึงที่สุด
จะเอาอย่าง
จะคดี
ก็ ตามฝ่ายกฎหมายเขาเลยอะค่ะก็เอาก็แล้วแต่ถึงที่สุดเลยอะค่ะ
ของ
แต่ก็ในมุมบริษัทก็เดี๋ยวก็จะเยียวยาน้องอะค่ะ
อืม
ครับ
ในมุมบริษัทนะคะก็จะเยียวยาน้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะหมายถึงว่ากับทางร้านที่แบบว่าเขารับเงินไปแล้วแล้วมันไม่ได้ตามเรทอะไรเงี้ยคือทางบริษัทจะเป็นคน
ค่ะ ก็จะเยียวยาใช่ค่ะ
ก็ต้องขึ้นยัง100%ก็คือต้องขึ้น
คือก็ไปขึ้นงานใช่
ในราคาเท่านั้นยอมก็คุยกับน้องแล้วว่าแมนยอมหน่อยนึงนะ
ใช่
สำหรับที่เขามาแล้วและในส่วนที่เขาโอนมาแล้วหรือเขาเสียมาแล้วเนี่ยเราก็ ชดใช้เยียวยาว่ากันไป
แต่ตัวที่เขา
เมษาปีหน้าเลยนะคะ
จ๊ะ
เมษาปีหน้าเลย
เมษาถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ตอนนี้ถึงปี 70แล้วค่ะ
ว้าว
69 จริงๆอันนี้จริงๆ69 จริงๆ
จริงๆเนี่ยสายมาตึมเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รับผู้จัดการเพิ่มไหม
ขอบคุณมาก
ค่ะ
แมนจำหน้าพวกพี่ไว้นะ
ครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
<laughs>
อ่ะ
ลาลา
แมนค่ะขออีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ทำสาวๆอกหักทั้งประเทศเลย
อ๋อ
ทำไมถึงเปิดตัวแฟนคุณเนยคะ
เหรอครับ
พูดแหละ
กล้าตัดสินใจไหม
มัน ก่อนหน้านี้มีคำถามมาตลอดนะครับว่ามีแฟนหรือยัง
หรือว่าเป็นไหมใจแท้หรือเปล่า
ผม อ๋อใช่ใช่อันนี้ ก็ตกใจเหมือนกันครับผมมีคำตอบให้กับทุกคำถามมาตลอดว่ามีแฟนหรือยังอะไรเงี้ยผมก็ว่ามีแล้วครับ ผมก็กำลังรักษาหัวใจคนคนหนึ่งไว้อยู่มาตอนนี้จะเข้าปีที่10แล้ว ใช่ครับแล้วก็คิดในใจว่า ถ้าคนเขาจะรักเราก็น่าจะรักในมุมที่เราเป็นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีที่เราเป็นมากกว่าแล้วคนที่เรา รักคนที่เราดูแลเนี่ยเชื่อว่า ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
คิดว่ามันเสี่ยงไหมครับเพราะว่าเรากำลังขาขึ้นเลยแล้วเราเลือกที่จะเปิดตัวเลย
ครับก็มีแอบหวั่นๆนิดนึงครับแต่ก็คงคิดว่าไม่เป็นไรแน่ๆ ครับไม่เป็นไรแน่ๆเพราะเราเชื่อมั่นในคนของเราด้วยเชื่อมั่นในตัวตนของเราด้วย
ค่ะ พอมีข่าวอะไรอย่างนี้แฟนเราคุณเนยให้กำลังใจยังไงบ้างคะเขารู้ไหมว่าเราได้2,000อะไรสัก
เขาเพิ่งมารู้พร้อมทุกคนนี่แหละครับ
ไม่ได้บอก
วันนี้เลย
ใช่พวกผมก็ไม่บอกเลย
ไม่ได้บอกใคร
อ๋อ
ครับ แต่ผมจะบอกแค่เงินทิปได้เท่าไหร่ ครับเพราะว่า ผมไม่ได้เก็บเงินทิปเลย <laughs> เขาจะเป็นคนดูแลเรื่องเงินตลอดอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
นี่มุกตลก
แต่เหมือนพอมีกระแสแบบนี้ก็คือแบบไปออกงานทิปก็หนักขึ้นล่าสุดมีคลิปไวรัล
ใช่แบงค์พัน
เป็น
ใช่ครับ
เป็น
นี่มี
เป็น
ป๊อป
คนจ้างคุณเนยแล้วนะ
จ้างคนนึงด้วยเหรอครับ
จริงใช่
ใช่
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าทิปเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าทริปนั้นน่ะจะเปิดส่วนไหน
ค่ะมีคนจ้างคุณเนยแล้ว
อ่า
อืม
ถ้าทริปหนักก็เปิดเยอะหน่อยเปิดอะไรอย่างนี้
ควักเร็วมาจ้าง
เออ
ฮะ
เปิด
แซวแซว นะครับแล้วก็ทางต้นสังกัดไม่ซีเรียสเลยนะครับพอน้องเราจิ้นด้วยเราดูไลฟ์สดเราเห็นเราอยู่ในการควบคุมหมดเราเห็นเราอุ้ย happy เราจิ้นแทนด้วยน่ารักมากเราปกติ
แสดงว่าเร็วๆนี้จะมีงานคู่กับคุณเนย
อาจจะค่ะติดตามได้ค่ะ
เออ
อาจจะ
ไปลองคู่
ไม่รู้เขาร้องเพลงไม่ได
โอ้ เขาร้องเพลงไม่ได้ครับ
้
ลำลำลำ
ฝ่ายชายเป็นนักร้องฝ่ายหญิงเป็น
รับ
ลำ
นางรำ
นางรำครับนางรำ
อาราม
อาจจะไม่แน่จะเห็นแต่แถวเวิร์กพอยต์นี่แหละค่ะ
อุ้ย
บิ๊กฮอลสตูดิโอนะครับเร็วๆนี้
<laughs> ทาบทามไว้แล้วทาบทามไว้แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
และอยากซิงเกิลต่อๆไปของ อ้ายแมน ล่ะทางค่ายมีแบบ
ครับ
plan ไว้หรืออยากจะออก
เร็วๆนี้เลยครับวันที่5 ตุลา
จริงๆแล้วจะปล่อยอยู่แล้วแต่มันมีเรื่องมาก่อนก็เลยหยุดไว้ก่อนใช่จ้ะ
จริงๆอ่ะจะปล่อยต้นเดือนที่ผ่านมาแต่เราขออนุญาตเคลียร์เรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อน
เดี๋ยวให้ร้องให้ฟังก่อนก็ได้ครึ่งหนึ่ง
ครับก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดก็จะปล่อยวันที่5ตุลานี้ครับชื่อเพลงฝันห้าง
พันห้า
ครับ
อยากฟังสักนิดไหมคะ
สักนิด
ได้ค่ะ
มานะ
เป็นกิมมิคค่ะ
ได้ครับ
ที่นี่ที่แรกนะคะ
<laughs> โอเคครับ
เพราะจังเลยอ๋อยัง
ยัง โอเค
เดี๋ยวส่ง master ด้วยยังไม่ได้ส่ง master โอเค
ฮัลโหล
บ่ต้องสายแค่คนธรรมดา มันบ่มีค่าพอให้เจ้าเสียดายบุญบ่สมเจ้าอายก็เข้าใจให้ตายแล้วเกิดใหม่ก็จักสิได้สำเขาบ่ต้องสายดอกลาก่อนคำ บ่มีเงินมีคำให้เจ้าเด้อนางแค่ผู้ชายจนๆบ่มีหยังดีจักอย่างที่เฮ็ดความฝันเจ้าห่าง พาเจ้าไป บ่ฮอด ฝัน
ฝันห้างฝันห้าง
ฝันห้าง
ฝันห้างครับฝัน
ฝันห้างครับ
ฝันห้าง
ห้าง อ่ะเดี๋ยวหนูไปชมพาไปดู
อ๋อ ได้เลยครับ
อ่า
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะน้องมีโชว์นะคะสุดยอดมากค่ะ
ครับ เดี๋ยว
ได้เห็นที่นี่เลย
ได้ครับสักครู่เดี๋ยวไปร่วม
เชิญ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 แป๊บนึงครับ
อ่ะมีอะไรต่อไหมคะ
เชิญเชิญครับ
คุณเนยนิดนึงเราแบบพอเปิดตัวเนาะเราวางแผนอนาคตกันไว้ยังไงบ้างลูกแบบกับคุณเนยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรักกันตั้งแต่สมัยเรียนมาด้วยกัน
งานเนอะทำงาน
ครับ ก็โฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวครับโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวเขาก็เป็นคุณครูด้วย
รู้วัน
ก็สอนเด็กๆเอาจริงๆก็เราก็ยังอยากสนุกด้วยกันอยู่อยากไปเที่ยวอยากไปอะไรด้วยกันอยู่อย่างเงี้ยครับก็คงจะ โอ้เป็นเรื่องของอนาคตมากๆเลยครับอันนั้นใช่ครับ
พอเปิดตัวมาเสร็จปุ๊บเขาทางคุณเนยประหม่าไหมคะว่าแบบต้องถูกจับตามองจาก FC ของพี่แมนเองใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เขาจะเป็นคนต่อต้านการเปิดตัวเพราะว่าเขาจะ
อืม
อืม
เป็นห่วง เรื่องภาพลักษณ์เรื่องแฟนคลับเรื่องงานจะถูกจ้างน้อยลงไหมเขาจะเป็นห่วงมากๆแต่วันนั้นคือเขาก็ไม่ได้ตั้งตัวด้วยแล้วจังหวะ
ได้จังหวะมันได้
มันได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลย
มันได้
สักหน่อยก็แล้วกันแต่ตอนนี้ก็เป็นผลดีสำหรับเขาด้วยเพราะงานรีวิวงานอะไรก็
จ้างเยอะใช่
เยอะเขาน่าจะรวยกับผมแล้วนะครับตอนนี้ครับ
อันนี้จริงอันนี้จริง
<laughs> ครับ
นะครับ
โอเคค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้แบรนด์ฝากอะไร
โอเค
ผมก็ขอบคุณ
แฟนๆหน่อย
ครับก็ขอบคุณ นะครับพี่ๆน้องๆพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของอ้ายแมนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ร้านหมูกระทะทุกวันนี้เราก็ยังพูดคุยยังเจอกันอยู่ในทางโซเชียลก็ต้องขอบคุณกำลังใจส่วนนี้มากๆรวมถึงแฟนคลับที่เพิ่งมารู้จักกันในผลงานเพลงปลายฟ้าซึ่งเป็นปรากฏการณ์ชีวิตของผมอีกครั้งหนึ่งที่มันรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตแต่มันเปลี่ยนหลายอย่างหลายสิ่งมากๆที่ต้องทำในชีวิตของผมนะครับ สัญญาว่าจะเป็น นักร้องนะครับที่จะสรรสร้างผลงานมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง จะแต่งเพลงเพราะๆนะครับร้องเพลงเพราะๆในทุกๆคอนเสิร์ตจะสร้างแต่รอยยิ้มสร้างแต่ความสุขให้ทุกท่านทุกๆเวที น้อยใหญ่ไม่สำคัญครับใจผมเกินร้อยทุกๆเวทีแน่นอนครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับผมชื่อเพลงฝันห้าง5ตุลานะครับแล้วก็เร็วๆนี้เลยนะครับวันนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับของน้องลีโออาทิตย์นะครับ
อ่า
ผมก็มีเหมือนกัน
ก็ได้รับเกียรติเป็นแขกรับเชิญด้วยนะครับส่วนของอ้ายแมนก็ติดตามรับชมนะครับว่าจะมีคอนเสิร์ต เร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่เร็วๆนี้
<laughs> ครับผม
เย็นนี้แหละเย็นนี้คอนเสิร์ตเย็นนี้
เย็นนี้เลยเหรอครับ <laughs> เย็นนี้
เป็นกำลังใจให้
เย็นนี้
ด้วย
ยา
3เพลงเลยเย็นนี้คิวที่5บอกเลยเป็นคิวที่ 5 เพลงที่ 5จัดเต็ม
จะบอกว่าเขายังเป็น ไอ้แมนคนดีคนเดิมนะคะ
มีถอดเสื้อไหมคะแม่
มีถอดเสื้อไหม
เมื่อไหร่คอน
ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้
มันติด
ไม่
ยังไม่ได้เพราะเสื้อหลายตัว
คอนเสิร์ตไหนที่ถอดเสื้อ
ไม่ใช่
ไปร้อง
มากเลยครับ
แจ้งนักข่าวด้วย
ในผับดีกว่าถอดในผับดีกว่า
ไม่มุมเราอ่ะเราจะให้มุมแม่ไม่เขาห่วง
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
คอนเสิร์ตไหนถอดเสื้อบอกนักข่าวด้วยนะ
เพราะคอนเสิร์ตเดียวมาคอนเสิร์ตเดียวมาถอดเสื้อแน่นอนค่ะ
คอนเสิร์ตเดียวมี ถอดเสื้อแน่นอน
แค่จะบอกทุกคนว่าคือยังเป็นอ้ายแมนคนดีคนเดิมที่เคยรู้จักตั้งแต่วันแรกเลยค่ะเขายังเหมือนเดิม
ฟิตอยู่ ใช่ใช่เหมือน
เอาปล่อยไฟ
ทุกอย่าง
เดิม
สักรอบนะคะแม่
ปลายฟ้าส่งครับส่งทางสดนิดนึง
ได้ค่ะ
โอเคครับ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมเอียง ระหว่างทางอ้ายมีความ สุขหลายๆ
ไปฟังต่อในสตูได้เลยนะคะเขาเรียกแล้วค่ะทีมงานเรียกแล้วค่ะ
<laughs>
แม่ขายม
ทีมงานเรียกแล้ว
แม่ขายมาก
าก
แม่ขายมาก
และนี่เลยค่ะ
ร้องสด
ต้องไปนะคะไม่ไปถือว่าพลาดค่ะบอกเลยค่ะ
นะครับ
แม่เงิน
เดี๋ยวขอภาพนิ่งกับอินเสิร์ต
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับแล้วก็น้องนะ
เอาน้องคนเดียวไหม
เรียบร้อยนะเอาน้องคนเดียวนะพี่วัน
น้องคนเดียวเนาะ
เดี๋ยวพี่วันขอ
พันสามเดี๋ยวถ่ายรูป